สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของคุณที่จักรวาลกำลังเตรียมทำบางอย่างที่เหลือเชื่อ บางอย่างที่พิเศษ บางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล เป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัว ช่วงเวลาแห่งการปรับปรุง ช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆกำลังดำเนินไปในแบบที่คุณอาจไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ถ้าคุณเปิดใจ ถ้าคุณฟังด้วยหูแห่งศรัทธาคุณจะเริ่มเห็นสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นการค้นหาความรักในชีวิต หรือดึงดูดเงิน และความสำเร็จคุณจะได้รับสัญญาณเมื่อความก้าวหน้าของคุณใกล้เข้ามา จักรวาลไม่เคยเคลื่อนไหวในความเงียบมันจะทิ้งร่องรอยของการมีอยู่ของมันไว้เสมอ เสียงกระซิบ ในสายลมความปั่นป่วน ในจิตวิญญาณของคุณการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศรอบตัวคุณ และเมื่อจักรวาลกำลังจะอวยพรคุณเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้มันจะแสดงสัญญาณต่างๆให้คุณเห็น 1. ฤดูกาลแห่งความไม่สบายใจ สิ่งแรกๆที่คุณจะสังเกตเห็นคือฤดูกาลแห่งความไม่สบายใจ จักรวาลไม่ได้นำพรอันยิ่งใหญ่ที่สุดมาสู่ชีวิตของคุณในขณะที่คุณยังคงมีความคิดเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมไม่เลย จักรวาลเริ่มต้นด้วยการกระตุ้นจิตวิญญาณของคุณทำให้คุณกระสับกระส่ายปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและผลักดันคุณออกจากเขตสบายของคุณ คุณอาจพบว่าสิ่งที่คุณเคยพึ่งพาเริ่มพังทลายมิตรภาพที่ดูเหมือน จะไม่มีวันแตกหักอาจเริ่มเลือนหายไปโอกาสที่คุณคิดว่าเป็นของคุณอาจหลุดลอยไปจากมือคุณ คุณอาจรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวสั่นคลอน และในขณะนั้นความกลัวและความสงสัย จะพยายามกระซิบคำโกหกเข้าไปในใจของคุณบอกคุณว่าจักรวาลหรือพระเจ้าลืมคุณไปแล้ว แต่ฟังฉันนะพระองค์ไม่ได้ลืมคุณ พระองค์กำลังเตรียมคุณอยู่จักรวาลกำลังสร้างพื้นที่ในชีวิตของคุณสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังขจัดสิ่งชั่วคราวออกไปเพื่อมอบสิ่งนิรันดร์ให้กับคุณ อย่าต่อสู้กับความไม่สบายใจยอมรับมัน เพราะนั่นคือสัญญาณแรกที่ว่าจักรวาลกำลังจะทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ 2. การต่อต้านที่ไม่ธรรมดา สัญญาณอื่นการต่อต้านที่ไม่ธรรมดา เมื่อจักรวาลกำลังจะเปิดประตูบานใหญ่ ในชีวิตของคุณความกลัวจะพยายามหยุดคุณจากการเดินผ่านมันไป ทันใดนั้นคุณจะต้องเผชิญกับการต่อสู้หรือความยากลำบากที่ไม่เคยมีมาก่อนความล่าช้าความผิดหวังสิ่งที่ทำให้เสียสมาธิ ผู้คนอาจหันหลังให้คุณโดยไม่มีเหตุผลสถานการณ์อาจเกิดขึ้นที่ทดสอบศรัทธาของคุณอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ไม่ต้องท้อถอยระดับของการต่อต้านที่คุณเผชิญอยู่เป็นเบาะแสถึงขนาดของพรที่กำลังจะมาถึงยิ่งรู้สึกไม่สบายใจมากเท่าไหร่พรก็จะยิ่งมากเท่านั้น หากการต่อสู้นั้นเข้มข้นมากความก้าวหน้าใกล้เข้ามาแล้ว ยืนหยัดอธิษฐานต่อไปเชื่อต่อไป 3. ความเงียบ จากนั้นจะมีช่วงเวลาแห่งความเงียบ คุณได้อธิษฐานแล้วแต่ไม่มีคำตอบ คุณได้เคาะประตูแล้วแต่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว คุณได้แสวงหาแต่ประตูยังคงปิดอยู่ ในความเงียบนี้เองที่หลายคนสูญเสียความหวังหันหลังและเริ่มสงสัย แต่ขอให้ฉันบอกคุณบางอย่าง ความเงียบของจักรวาลไม่ได้หมายถึงการไม่มีอยู่ การที่พระองค์ล่าช้าไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธของพระองค์ เมื่อจักรวาลเงียบแสดงว่าจักรวาลกำลังทำงานทดสอบศรัทธาของคุณขัดเกลาตัวตนของคุณเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น 4. การปล่อยวาง บางครั้งจักรวาลจะขอให้คุณปล่อยบางสิ่งบางอย่างไปไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์งานนิสัย หรือแม้แต่ความฝันที่คุณยึดติดมานานหลายปี นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำได้ยากที่สุด เพราะโดยธรรมชาติแล้ว เรามักจะยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยสิ่งที่รู้สึกปลอดภัย แต่คุณไม่สามารถรับสิ่งใหม่ๆได้ในขณะที่มือของคุณยังเต็มไปด้วยสิ่งเก่าๆ บางครั้งคุณอาจถูกขอให้เดินออกจากสถานที่ที่คุณรู้สึกสบายใจเพื่อปล่อยวางสิ่งที่คุณรัก เพราะจักรวาลต้องการพื้นที่เพื่อมอบสิ่งต่างๆให้กับคุณมากกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้ คุณอาจยังมองไม่เห็นแต่คุณสามารถสัมผัสได้ประตูที่เคยดูเหมือน เป็นไปไม่ได้ก็เริ่มเปิดออกอย่างกระทันหันโอกาสต่างๆเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้แสวงหา 5. ความหิวโหยทางจิตวิญญาณ สัญญาณอีกอย่างหนึ่ง ความหิวโหยทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง คุณจะเริ่มรู้สึกโหยหาการมีอยู่ของจักรวาลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สิ่งที่เคยทำให้คุณพอใจจะไม่ทำให้คุณอิ่มเอมอีกต่อไป บทสนทนาที่เคยทำให้คุณรู้สึกสนุกจะไม่ทำให้คุณสนใจอีกต่อไป คุณจะโหยหาการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น คุณจะปรารถนาเวลาสวดภาวนามากขึ้น ต้องการที่จะเชื่อมโยงกับพลังอำนาจสูงสุดนั้นมากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกหิวโหยนี้อย่าเพิกเฉยต่อมันนั่นเป็นสัญญาณว่ากระบวนการได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว 6. การเปลี่ยนเส้นทาง ในระหว่างกระบวนการนี้ผู้คนจะเริ่มเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ความสัมพันธ์บางอย่างจะค่อยๆหายไปความสัมพันธ์ที่เคยดูแข็งแกร่งก็ค่อยๆอ่อนแอลง นี่ไม่ใช่การปฏิเสธแต่นี่คือการเปลี่ยนเส้นทาง จักรวาลกำลังดึงผู้คนออกไปจากชีวิตของคุณ ซึ่งพวกเขาไม่สามารถไปในที่ที่คุณถูกพาไป ไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในอนาคตของคุณ เชื่อในกระบวนการนี้คุณจะเชื่อมโยงกับคนที่ผลักดันคุณให้เข้าใกล้โชคชะตามากขึ้น 7. การทดสอบศรัทธา จากนั้นคือการทดสอบศรัทธา คุณจะถูกนำไปสู่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่คุณไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเชื่อมั่นในกระบวนการนี้โดยสมบูรณ์ อาจเป็นการตัดสินใจลาออกจากงาน เริ่มโครงการใหม่ ย้ายไปที่ใหม่ คุณจะรู้สึกเสี่ยงที่จะย้ายไปแบบนั้น ความกลัวจะพยายามขัดขวางคุณ ความสงสัยจะพยายามกระซิบข้างหูคุณ แต่ฟังนะเมื่อจักรวาลเรียกคุณมันจะเตรียมคุณให้พร้อมพระองค์จะเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งนั้น จักรวาลจะให้วิสัยทัศน์แก่คุณ เมื่อจักรวาลบอกให้คุณก้าวเดินมันได้เตรียมทางไว้แล้ว จงเดินด้วยศรัทธาไม่ใช่ด้วยการมองเห็น 8. ฤดูกาลแห่งการรอคอย บางครั้งพรไม่ได้มาช้าเพราะจักรวาลกักเอาไว้แต่มาช้าเพราะจักรวาลกำลังทำให้แน่ใจว่าคุณพร้อมที่จะรับมัน หลายครั้งเราคิดว่าเราเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เราขอแล้วแต่จักรวาลรู้ว่าเมื่อใดคือเวลาที่เหมาะสม หากคุณอยู่ในช่วงเวลาแห่งการรอคอยอย่าท้อถอยอย่าท้อถอย จงเชื่อต่อไปจงเชื่อต่อไป เพราะเมื่อพรมาถึงในที่สุดคุณจะพบว่าพรนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยทุกวินาที และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เมื่อจักรวาลเสร็จสิ้นงานในตัวคุณทันใดนั้นทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ประตูที่ปิดอยู่จะเปิดออก คำอธิษฐานที่ดูเหมือนไม่ได้รับคำตอบจะสำเร็จ โอกาสที่คุณไม่เคยคาดคิดจะสำเร็จกับคุณ และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่าลืมผู้ที่มอบทุกสิ่งให้กับคุณ บ่อยครั้งที่เราร้องขอความช่วยเหลือและพรจากพระเจ้าหรือจักรวาลแต่เมื่อเราได้รับเราก็ลืมว่าใครเป็นผู้มอบความก้าวหน้านั้นให้กับเรา อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นเป็นเรื่องราวของคุณ เมื่อจักรวาลอวยพรคุณจงถ่อมตัวแสวงหาต่อไปรับใช้ต่อไป เพราะพรนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับคุณเท่านั้นแต่เพื่อจุดประสงค์ของพระองค์ เพื่อที่คุณจะเป็นพยานให้ผู้อื่นได้คุณสามารถเป็นตัวอย่างของพรและศรัทธาที่พระองค์ประทานให้แก่เขา หากคุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ในวันนี้จงชื่นชมยินดี คุณกำลังยืนอยู่ที่ประตูของฤดูกาลใหม่ในชีวิตของคุณ อย่ากลัวอย่ายอมแพ้เพราะเมื่อจักรวาลเคลื่อนไหวมันจะเคลื่อนไหวในแบบที่คุณไม่สามารถคิดหรือจินตนาการได้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะมีสิ่งใหญ่ๆมากมายกำลังมาถึง หากคุณมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจักรวาลกำลังพูดกับคุณสัญญาณต่างๆชัดเจน มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังมาถึง ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้จงมีสมาธิเตรียมตัวให้พร้อมความก้าวหน้าที่คุณรอคอยมาใกล้กว่าที่คิด และเมื่อมาถึงอย่าลืมแสดงความขอบคุณเปิดใจให้กว้างศรัทธาให้เข้มแข็งและจิตวิญญาณให้สอดคล้องกัน เพราะเมื่อจักรวาลเคลื่อนไหวจักรวาลจะเคลื่อนไหวทันที หากข้อความนี้สะท้อนถึงคุณอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และแบ่งปันกับคนที่จำเป็นต้องได้ยินพรของคุณกำลังจะมาถึงเตรียมตัวให้พร้อม จนกว่าจะพบกันใหม่จงสอดคล้องกันและขอให้ได้รับพรสวัสดีครับ